ประธานที่ปรึกษานปชยอมรับข้อเสนอวันนี้มีบางส่วนไม่ตรงกับแนวทางของนปชแต่จุดยืนคือการทำประชามติเพื่อเดินหน้าระบอบประชาธิปไตยด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณสั่งเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมใหญ่เป็นถนนราชดำเนินจุดเดียวพร้อมเรียกประชุมแกนนำสรุปผลเข้าที่ประชุมกอรสพรุ่งนี้ เลขาธิการปปสเผยผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรวบผู้ต้องหาได้สามคนขณะจอดรถรอรับยาเสพติดบริเวณสถานที่ก่อสร้างถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีพบยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเม็ดตรวจสอบพบทั้งสามคนเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ นักศึกษาชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีใช้มีดไล่แทงผู้โดยสารไม่เลือกหน้าบนรถไฟใต้ดินของไต้หวันนอกกรุงไทเปมีผู้เสียชีวิตสามคนบาดเจ็บ ยี่สิบห้า คนคนร้ายถูกตำรวจจับได้ทันทียังไม่ทราบแรงจูงใจการก่อเหตุสยองขวัญ สมาคมวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนนครราชสีมาสั่งยุติการแสดงความเห็นทางการเมืองและระวังการพาดพิงสถาบันนะครับส่วนอีกสองร้อยสถานีที่อยู่ระหว่างการขอใบอนุญาตให้ระงับการออกอากาศทันที
สนับสนุนโดยไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง พัดลมชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า เซรั่มบำรุงผิวหน้าโปรวาเมดกลูตาเซรั่ม